สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกๆคนเลยนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำกัน คำควบกล้ำคืออะไร คำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกันและอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกัน พยัญชนะตัวควบคือพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นเสียงกล้ำมีเพียงแค่สามตัวเท่านั้นนะคะเด็กๆคือรอเรือลอลิงและวอแหวนนั่นเอง คำควบกล้ำนะคะแบ่งเป็นสองชนิดก็คือ หนึ่ง คำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกันเวลาอ่านต้องออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวพร้อมกัน เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะเด็กๆพริกนะคะคำนี้พริกอ่านว่าพริก กรองอ่านว่ากรองของขวัญอ่านว่าของขวัญ เด็กๆจะสังเกตว่าคุณครูจะอ่านตัวพอพานและตัวรอเรือ ออกเสียงพร้อมกันนะคะคำนี้จึงอ่านว่าพริก ส่วนคำว่ากรอง ออกเสียงกอไก่และลอลิงพร้อมๆกันเก่งมากค่ะลูกคำว่าขวัญคำนี้อ่านออกเสียงขอไข่และวอแหวนพร้อมๆกันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำควบกล้ำแท้กันนะคะเด็กๆประโยคแรก ตรีช่วยแม่กวาดบ้านตรีช่วยแม่กวาดบ้าน เด็กๆว่าคำไหนคือคำควบกล้ำแท้คะ เก่งมากเลยค่ะลูกคำว่าตรีและคำว่ากวาด ประโยคต่อไปนะคะ แม่ปลุกครีมให้ตื่นไปโรงเรียน แม่ปลุกครีมให้ตื่นไปโรงเรียน ประโยคนี้คำควบกล้ำแท้คือคำว่า ปลุกและคำว่าครีมนั่นเองเก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปนะคะน้าพริ้งทำอาหารอยู่ในครัว น้าพริ้งทำอาหารอยู่ในครัว ส่วนประโยคนี้นะคะคำควบกล้ำแท้ก็คือคำว่า พริ้งและคำว่าครัวนั่นเองเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คำควบกล้ำแท้นะคะเราทราบแล้วว่าเป็นอย่างไรต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างนะคะคำควบกล้ำไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกหรือเปลี่ยนเสียงไปเลย เรามาดูคำควบกล้ำแท้ ที่อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกก่อนนะคะเมื่อพยัญชนะตำแหน่งนี้คือ จอจาน ซอโซ่สอศาลา สอเสือ พยัญชนะตัวควบคือรอเรือ เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะว่าเราจะอ่านกันว่าอย่างไร คำแรกคำว่าจริงใจ จริงใจนะคะคำนี้อ่านว่าจริงใจเด็กๆจะเห็นว่ามีทั้งจอจานและรอเรือควบกล้ำอยู่ควบอยู่ แต่เราจะไม่อ่านออกเสียงจอจานและรอเรือไปพร้อมกันนะคะเพราะว่าคำว่าจริงคำนี้คือคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองต่อไปนะคะเด็กๆคำว่าศีรษะ ศีรษะคำนี้อ่านว่าศีรษะเช่นกันกับคำว่าจริงค่ะ สีนะคะคำนี้เป็นคำควบกล้ำไม่แท้เราจึงไม่ต้องอ่านออกเสียงตัวสอศาลาและรอเรือควบพร้อมกันนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคำว่าสระน้ำสระน้ำอ่านว่าสระน้ำสระคำนี้นะคะคือคำควบกล้ำไม่แท้เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้อง อ่านออกเสียงอย่างไรคะอ่านออกเสียงโดยที่สอเสือและรอเรือไม่ต้องกล้ำกันนะคะจะอ่านออกเสียงแค่เฉพาะ ตัวสอเสือเท่านั้นเก่งมากค่ะลูก ต่อไปค่ะเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้ที่อ่านแบบเปลี่ยนเสียงไปเลยนะคะพยัญชนะต้นตัวแรกคือ ทอทหาร พยัญชนะตัวควบคือรอเรือนะคะออกเสียงเป็นสอโซ่ เรามาดูตัวอย่างคำกันดีกว่านะคะ นกอินทรี นกอินทรีคำนี้นะคะอ่านว่านกอินทรี คำว่าซีตัวนี้คำนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่า พยัญชนะต้นตัวแรกคือ ทอทหาร พยัญชนะควบ คือตัวควบคือรอเรือเมื่อพยัญชนะต้นคือทอทหารและพยัญชนะตัวควบคือรอเรือ เราจึงอ่านเปลี่ยนเสียงไปเลยค่ะเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่เพราะฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่าซีนั่นเองนกอินทรี คำต่อไปค่ะสุดโทมสุดโทมอ่านว่าสุดโทม หาดทรายอ่านว่าหาดทรายเด็กๆสังเกตคำไหมคะ พยัญชนะต้นคือทอทหารทอทหารนี่ก็ทอทหารนะคะสุดโทมก็ทอทหาร ตัวควบคือรอเรือเมื่อทอทหารเป็นพยัญชนะต้นตัวควบคือรอเรือเพราะฉะนั้นจึงอ่านออกเสียงเป็น ซอโซ่เก่งมากค่ะลูก เรามาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ประโยคแรก เขาเศร้ามากที่แมวของเขาตาย เขาเศร้ามากที่แมวของเขาตาย ประโยคนี้คำควบกล้ำไม่แท้คือคำว่าเศร้าเก่งมากค่ะลูกประโยคต่อไปค่ะพี่หนิงใส่สร้อยสวย พี่หนิงใส่สร้อยสวยคำควบกล้ำไม่แท้ของประโยคนี้คือคำว่าสร้อยนั่นเอง ประโยคต่อไปค่ะปริมชอบกินพุทรา ปริมชอบกินพุทรา คำควบกล้ำไม่แท้ของประโยคนี้คือคำว่าพุทรา ประโยคต่อไปนะคะเมส่งน้ำพระในวันสงกรานต์ เมส่งน้ำพระในวันสงกรานต์ คำควบกล้ำไม่แท้ของประโยคนี้ก็คือคำว่าส่งนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรามาช่วยกันสรุปคำควบกล้ำกันนะคะเด็กๆคำควบกล้ำนะคะมีสองชนิดคือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้เก่งมากค่ะลูกคำควบกล้ำแท้นะคะจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกันนะคะส่วนคำควบกล้ำไม่แท้แบ่งได้เป็นสองแบบ แบบแรกนะคะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกออกเสียงจอจาน ซอโซ่ สอเสือ สอศาลา เราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ ส่วนแบบที่สองเปลี่ยนเสียงจากเดิมนะคะเปลี่ยนจาก พยัญชนะต้นที่เป็นทอทหารพยัญชนะตัวควบคือรอเรือนะคะเมื่อทอทหารเป็นพยัญชนะต้นตัวควบเป็นรอเรือเราจะ เปลี่ยนเสียงออกเสียงเป็นซอโซ่นั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆคุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้อง รู้จักคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ อ่านเก่งและเขียนได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะคุณครูจะเน้นย้ำว่าฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆเพื่อเป็นการทบทวนให้เด็กๆอ่านออกและเขียนได้นั่นเอง คุณครูจะฝากคลิปและฝากลิงก์ไว้ให้เด็กๆได้กลับมาเปิดทบทวนและเปิดดูอยู่นะคะถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เข้าใจก็สามารถกลับมาเปิดดูได้ วันนี้นะคะคุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณครูต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ